เป็นค่าใช้จ่ายได้ไหมณ moment ที่ได้ใบเสร็จมา หรือที่มีรายการค้าเกิดขึ้นเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทไปก่อนได้ แต่ตอนเสียภาษีจะมีการบวกกลับ เพราะว่ามันเป็นกลุ่มของเสน่หา การที่บริษัทเนี่ยจ่ายค่าใช้จ่ายส่วนตัวให้กรรมการ เช่น ค่าตัดผมไปตัดร้านดังเลยหลายพัน ค่าทำสีผม ค่าทำหน้านะคะ ค่าตัดชุดสูทใหม่ หรือค่าซื้อเสื้อผ้าใหม่ ซึ่งเสื้อผ้าแบรนด์เนมเนี่ยแน่นอนกับเป็นแสนแน่นอนนะคะ แบบนี้ได้หรือไม่นะคะเกิดตอบว่าได้ แต่มันมีผลกระทบ2ด้านนะคะ อย่างแรกก็คือว่าซื้อบ่อยไหมซื้อเป็นกิจวัตรประจำวันเลยเหรอ ซื้อด้วยเสน่หาใช่ไหม ถ้าคุณตอบว่าใช่ก็เจ้าของเหมาะสมที่จะต้องได้อยู่แล้วไหมบริษัทก็อำนวยความสะดวกในการซื้อให้นึกออกไหมคะดังนั้นถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยแปลว่าเสน่หาเอาเงินบริษัทออกได้ไหมบอกว่าได้ก่อนก็เรื่องของเงินอำนาจการจ่ายก็เป็นเรื่องของฉันเจ้าของเอาออกได้แล้วเป็นค่าใช้จ่ายได้ไหมณ moment ที่ได้ใบเสร็จมาหรือที่มีรายการค้าเกิดขึ้นเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทไปก่อนได้แต่ตอนเสียภาษีจะมีการบวกกลับเพราะว่ามันเป็นกลุ่มของเสน่หากับการอีกมุมหนึ่งนะคะก็คือว่าเป็นกลุ่มที่เขาเรียกกันว่าปัดภาระให้เจ้าของไปเลยเอาเงินบริษัทออกเงินออกจากกระเป๋าบริษัทเงินเจ้าของเหมือนเดิม แล้วก็เหมือนเดิมมีใบทรงใบเสร็จถูกต้องมาเรียบร้อยนะคะแต่ ผลักภาระก็คือดันไปเป็นรายได้ของผู้บริหารกรรมการผู้บริหารไปเสียภาษีด้วย แต่ตอนที่ซื้อเอาเงินบริษัทออกแล้วตอนเสียภาษีเอาเงินกรรมการเสียนิดหน่อยนะไม่เป็นไรแต่ก็ไม่นิดหรอกนะก็เป็นหลักพันหลักหมื่นเหมือนกันนะขึ้นอยู่กับว่ายอดต้นมันเท่าไหร่และฐานภาษีเจ้าของเท่าไหร่มีเคสหนึ่งเอาเงินบริษัทออกแต่ดันเป็นนโยบายเช่นเคยเล่าให้ฟังบ่อยๆเจ้าของเนี่ยไปออกรายการทีวีดังเลยนะคะจะเป็นรายการทีวีอะไรก็ได้แล้ววันนั้นต้องไปโมหน้าใหม่ดริปวิตามินทำหน้าโบท็อกนู่นนี่โน่นนั่นตัดสูทตัดชุดใหม่ซึ่งปกติแล้วก็ไม่ได้จ่ายรายจ่ายอะไรแบบนี้เพื่อให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กรเป็นการออกสื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กิจการมีรายได้ที่สูงขึ้นเป็นการประชาสัมพันธ์กลุ่มรายจ่าย maintenance เจ้าของเสื้อผ้าหน้าผมณวันออกงานนะเบิกเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทได้ค่ะและไม่ต้องเป็นรายได้เจ้าของเลยเพราะมันอยู่ในนโยบายการรายงานการประชุมสอดคล้องกันกับเงินที่จ่ายจ้างสื่อสอดคล้องกันกับนโยบายในการทำ PR ทั้งหมด บันทึกเป็นค่าใช้จ่ายได้แล้วไม่ต้องไปเป็นรายได้ของเจ้าของนะคะส่วนเรื่องบวกกลับ มีความน่าจะเป็นว่าอาจจะไม่ต้องบวกกลับถ้าระบบมาตรฐานของเอกสารของบริษัทดี 100% วันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนค่ะ